สวัสดีครับก็อยู่กับผมนะครับครูยิวนะครับจากช่อง MATHnakrab วันนี้นะครับครูยิวเนี่ยก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะครับนี่หนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ใช้สำหรับการสอนคณิตศาสตร์ในระดับประถมศึกษาเนาะโดยระดับชั้นเนี่ยที่ผมเอามาจะเป็นป.5 เล่ม1ก็คือใช้กับป.5 เทอม1นะครับ ทีนี้หนังสือเล่มนี้มันเป็นหนังสือที่รับรองหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับอาจจะมีความต่างเล็กน้อยกับหนังสือสสวทนะทีนี้มันต่างยังไงนะครับเรามาดูกันเลยเนาะทีนี้ไอตัวหนังสือเล่มนี้นะครับเดี๋ยวผมมาถ่ายรูปมาแล้วก็มาดูกันนะครับ หนังสือเล่มนี้จากที่เราเห็นหน้าปกเนี่ยใช่ไหมครับจะเป็นหนังสือที่แปล โดยศูนย์วิจัยคณิตศาสตร์ศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเป็นหนังสือที่แปลมาจาก ภาษาญี่ปุ่นเนาะหลักสูตรของประเทศญี่ปุ่นนะครับหนังสือเล่มนี้ ทีเนี้ย เนื่องจากว่ามันเป็นหนังสือแปลนะครับก็มันก็จะต่างจากตัวหลักสูตรแกนกลางเล็กน้อยเนาะก็คือไอตัวหนังสือสสวทที่เขามาใช้กันในแต่ละโรงเรียนก็จะมีทั้งหมด2เล่มด้วยกันใช่ไหมก็จะมีเล่มหนึ่งสลับเรียนแล้วก็เล่มหนึ่งสลับเป็นแบบฝึกหัดเนาะก็จะมีบางโรงเรียนที่ใช้แค่เล่มแบบฝึกหัดบางโรงเรียนก็ใช้แค่เล่มเรียนเนาะ ทีนี้ไอตัวหนังสือเล่มนี้มันจะเป็นตัวหนังสือที่เป็นเล่มเรียนอ่ะไม่ใช่แบบฝึกหัดนะครับก็หนังสือเล่มนี้จะมีการจัดเรียงเนื้อหาที่แตกต่างจากหนังสือสสวทเล็กน้อยนะครับก็จะมีการเชื่อมโยงเนื้อหากันนะครับ ตอนที่ผมใช้ฝึกสอนเนี่ยผมก็ใช้หนังสือเล่มนี้แหละในการฝึกสอนนะแต่ว่าจะเป็นคนระดับชั้นเพราะว่าผมสอนป.3 แล้วก็ป.4 ผมก็จะใช้ของป.3 แล้วก็ป.4 ในการใช้นะครับหนังสือเล่มนี้จะใช้ได้ดีโดยเฉพาะการสอนที่เป็นแบบวิธีการเปิดเนาะหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า open approach เนาะโอเค ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าหนังสือเล่มนี้เป็นยังไงจากที่เราเห็นหนังสือเล่มนี้นะครับ ในหน้าที่1หน้าแรกเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับโดยหน้าตรงนี้จะบอกสัญลักษณ์ต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นไอตัวรูปศาสตราจารย์แล้วก็รูปไก่ตรงนี้หมายถึงตำแหน่งสำคัญของชั้นเรียนนะครับแล้วก็รูปไก่ที่มันถือดินสอหมายถึงว่าสิ่งที่ให้นักเรียนจดลงในสมุดแล้วก็ตรงที่เป็นธงสีเขียวก็คือให้นักเรียนปฏิบัติซึ่งตรงนี้มันก็คือแบบฝึกหัดนั่นแหละครับ แบบฝึกหัด นะครับ แล้วก็มีส่วนที่ใช้เครื่องคิดเลขได้ซึ่งจะแตกต่างจากสสวทเนาะที่จะเน้นการทำแบบฝึกหัดแล้วก็ไม่ค่อยให้ใช้เครื่องคิดเลขนะครับ แล้วก็มีการนำไปประยุกต์ใช้ได้แล้วก็มีกิจกรรมที่เป็นเกมเกี่ยวกับคณิตศาสตร์สนุกสนานนะครับแล้วก็มีการที่ใช้สำหรับการศึกษาต่อนะครับ ศึกษาต่อในระดับชั้นต่อไปนะครับครับ จากตอนที่เราใช้หนังสือเล่มนี้คือมันค่อนข้างวิเคราะห์กันหนักพอสมควรเนาะในการทำแต่ละชั้นเรียนนะครับตอนที่ผมทำก็จะมีนักศึกษา 2-3 คนแล้วก็มานั่งคุยกันว่าในคาบนี้เราจะทำยังไงนะครับมันก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันทีนี้ไอตัว ตัวสำคัญของหน้านี้เริ่มจากสารบัญเลย สารบัญทั่วไปเนี่ยก็จะมีเรื่องอะไรใช่ไหมครับแล้วก็มีหน้าอะไรบ้างนะครับ แต่สำหรับเล่มนี้นะครับก็จะบอกว่าเนื้อเรื่องนี้อย่างเช่นบทที่1ทศนิยมและก็จำนวนนับกับ0เนี่ยก็จะบอกด้วยว่าใช้ความรู้เดิมจากเรื่องอะไรบ้างก็จะเห็นสัญลักษณ์ไหมครับนี่ ซึ่งก็จะมีวงตรงนี้ครับซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าใช้ความรู้เดิมจากชั้นป .4 นะครับเรื่องจำนวนที่มีค่ามากล้านพันล้านล้านล้านแล้วก็เรื่องทศนิยมที่เรียนในชั้นป .4 นะครับแล้วก็เนื่องจากว่าตัวหนังสือเนี่ยมันจะมีความต่างเล็กน้อยเนาะอย่างเช่น ในป .4 เนี่ยก็จะเรียนทศนิยมแค่1ตำแหน่งใช่ไหมแต่ว่าในของสสวทเนี่ยก็คือ2ตำแหน่ง3ตำแหน่งแล้วนะครับก็จะมีความต่างกันนิดนึงนะครับจากนั้นก็จะมีการเรียงบทไปเรื่อยๆแล้วก็บอกด้วยว่าในแต่ละบทเนี่ยมันจะเชื่อมโยงไปยังเรื่องอะไรในอนาคตได้ด้วยครับนี่คือสารบัญเนาะนี่ เห็นไหมครับก็จะมีการเชื่อมโยงแล้วก็จะมีการบอกด้วยว่าเกมท้ายบทที่อยู่ท้ายเล่มเนี่ยมันจะมีหน้าไหนเนาะเกมหรืออันไหนที่มันสามารถใช้ในการศึกษาต่อเนี่ยมันก็จะบอกนะครับ ว่าอยู่หน้าไหนด้วยนะครับอันนี้คือลักษณะคร่าวๆของตัวสารบัญของหนังสือเล่มนี้นะครับ มันค่อนข้างละเอียดเลยนะ สีสันสวยงามเหมือนเป็นเซลล์ขายของเราวันนี้แค่รีวิวเฉยๆเนาะ แต่ว่ามันก็ใช้ดีจริงนะครับโอเคทีนี้เรามาลองดูว่าเนื้อหาข้างในจะเป็นยังไงอันนี้เนื้อหาทบทวนนะครับก็แล้วแต่ผู้สอนว่าเราจะใช้มาสอนไหมนะครับ พอมาถึงตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าหนังสือเล่มนี้จะค่อนข้างเป็นพื้นเป็นสีขาวเนาะแต่มีสีต่างๆแยกบทอย่างเช่นสีเหลืองนี่ก็จะแยกบทเขาจะมีการใช้สีในการบอกถึงเนื้อหาหรือส่วนต่างๆได้ด้วย นะครับเช่น ผมเลื่อนมาหน้านี้กันสิ่งที่เป็นส่วนสำคัญของศาสตราจารย์ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับสีเขียว ทุกชุดเลยทุกชั้นเลยนะครับตั้งแต่ป .1 ถึงป .6 นะครับก็สีเหลืองด้วยที่สิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็ตรงที่เป็นแบบฝึกหัดก็จะมีแบบฝึกหัดตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็มันด้วยความที่มันไม่ใช่แบบฝึกหัดให้นักเรียนจดลงไปเนาะคล้ายๆว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนไกด์ของครูอันนี้ผมคิดเองนะ เป็นเหมือนหนังสือไกด์คุณครูเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับเลื่อนมาจะเห็นได้ว่าถ้าดูหน้านี้จะเห็นว่าในแต่ละสีเองเนี่ย มันจะมีสี ซึ่งสีตรงเนี้ยมันจะบ่งบอกถึงหลัก แต่ละหลักซึ่งทั้งชุดเลยป .1 ถึงป .6 เนี่ยก็จะใช้หลักสีเดียวกันเลยจะไม่มีการเปลี่ยนสีเด็ดขาดเพื่อให้มันมีความต่อเนื่องของเนื้อหาเนาะเด็กก็จะใช้ความรู้เดิมต่อเนื่องมาจะแตกต่างกับหนังสือสสวทใช่ไหมที่ว่าแต่ละบทก็จะเป็นธีมสีธีมสีธีมสีนั้นนู้นนี้นะครับให้มันดูน่ารักแต่ว่าก็จะไม่ได้ใช้สีในการแบ่งประเภทของหลักหน่วยอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คือความต่างที่ผมคิดเองนะครับนี่ก็จะมีสีต่างๆนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับทีนี้หลังจากที่เรามาดูแล้วเราก็มาดูคาบแรกกันก่อนว่าเอ๊ะลองวิเคราะห์หน่อยซิว่าคาบแรกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ จากที่เห็นนะด้วยความที่มันเป็นหนังสือไกด์ครูนะครับมันจะมีตัวแบ่งคาบให้นะครับยกตัวอย่างเช่นในคาบเนี้ยเขาจะบอกว่าเนี่ยคือคาบที่1นะครับสัญลักษณ์ตรงนี้ คาบที่1สิ้นสุดตรงไหนก็จะบอกตัวเนี้ยนี่คือคาบที่1จะแตกต่างจากหนังสือสสวทใช่ไหมที่คุณครูต้องแบ่งคาบเองหนังสือเล่มนี้มันเป็นเสมือนไกด์ให้คุณครูว่าคุณครูสามารถที่จะเลือกคาบนี้ในการใช้สอนได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้คุณครูก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะอาจจะรวมคาบหรือแยกคาบในกรณีที่นักเรียนไม่ทันอะไรแบบนี้ได้นะก็แล้วแต่ครูผู้สอนนะครับ นอกจากจะมีไกด์ตรงนี้แล้วนะครับก็จะมีไกด์ตรงเส้นสีตรงนี้ด้วยนะครับ เส้นตรงนี้มันหมายความว่าให้นักเรียนได้ทดลองจริงๆนะคำว่านักเรียนทดลองจริงๆเนี่ยมันหมายความว่าหนังสือเล่มนี้มันอาจจะทำให้นักเรียนได้ทดลองจริงๆเป็นการขยับเข้าใกล้ความเป็นวิทยาศาสตร์ของวิชาคณิตศาสตร์นะครับ จะมีวิชาคณิตศาสตร์ของหนังสือเล่มไหนบ้างที่ให้นักเรียนได้ทดลองจริงก่อนแล้วค่อยมาสรุปเป็นตัวเลขแล้วค่อยมาสรุปเป็นทางคณิตศาสตร์ว่ามันคืออะไรนะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะมีจุดเด่นในตรงนี้เนาะนะครับเรามาลองวิเคราะห์ในคาบที่1กันเลยนะครับคาบที่1ตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่า มันมีให้นักเรียนทดลองใช่ไหมครับ ถ้าเราสังเกตดีเขาบอกว่าให้ลองเทน้ำให้ลองเทน้ำลงไป ซึ่งในคาบนี้เขาจะมีการทดลองให้เด็กลองเทน้ำลงไปก่อนโดยให้เด็กกะปริมาณเอาประมาณ1ลิตรเนี่ย อันนี้คือตัวอย่างที่เขาบอกว่าให้ลองเด็กลองเทน้ำลงไปกะปริมาณน้ำ1ลิตรจะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้ามันจะมีส่วนที่เกินใช่ไหมส่วนที่เกินแต่ได้เกินมา1ลิตรซึ่งเราก็จะแบ่งเป็นทศนิยมตำแหน่งที่1ก็แบ่งเป็นกลุ่มละ 0.1 อะไรประมาณนี้นะครับ แบ่งกลุ่มละ 0.1 แต่ว่าถ้าเราแบ่งกลุ่มละ 0.1 แล้วมันยังเกินมานิดนึงล่ะมันยังเกินมานิดนึงเห็นไหมครับเนี่ยถ้าแบ่งเป็น 0.1 แล้วมันยังเกินมานิดนึง เราจะเขียนยังไงล่ะทีเนี้ยสิ่งนี้ก็ให้นักเรียนค่อยไปหาวิธีการเขียนว่าฉันจะเขียนตัวที่มันเกินมานิดนึงได้ยังไงนะครับก็ให้เด็กได้ลองแก้ปัญหานะครับเมื่อแก้ปัญหาก็มาร่วมกันพูดคุยว่าเอ๊ะไอตัวที่มันเกินมาเนี่ยถ้าเราแบ่งเป็น10กลุ่มเราก็จะตกอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งจะเป็นทศนิยมตำแหน่งที่2นั่นเองครับหลังจากได้ตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะมาร่วมกันอภิปรายนะครับแล้วก็ร่วมกันสรุปก็จะเข้าสู่การสรุปที่เป็นใจความสำคัญของคาบนี้นะครับก็จะเป็นรูปศาสตราจารย์แล้วก็รูปไอตัวกรอบเหลี่ยมๆตรงนี้นะครับ ในแต่ละคาบเนี่ยก็จะมีความรู้ประมาณนี้ให้ทำนะครับก็จะเริ่มจากโลกจริงให้เด็กทดลองทำแล้วค่อยมาสรุปเป็นในทางคณิตศาสตร์นั่นเองครับ โอเคครับทีนี้หลังจากที่เรามองเห็นแล้วว่า ในตัวหนังสือเล่มนี้มันมีลักษณะค่าประมาณนี้เนื้อหาประมาณนี้ ที่ผมนำเสนอไปเนาะแล้วก็เรามาดูข้อดีข้อเสียที่ผมคิดไว้ดีกว่าว่ามันมียังไงอะไรบ้างนะครับข้อดีของหนังสือเล่มนี้พูดถึงข้อดีก่อน มันค่อนข้างเชื่อมโยงจากโลกจริงของเด็กได้นะครับโลกจริงของเด็กเป็นยังไงแล้วค่อยเชื่อมโยงทางคณิตศาสตร์ไอ้ตัวนี้มันจะทำให้เด็กสนุกไปกับการเรียนเอ้ยวันนี้ฉันจะเรียนเรื่องอะไรน่าคือผมเคยสอนใช่ไหมเด็กก็จะสนใจว่าวันนี้คุณครูจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังวันนี้ฉันจะได้ทดลองอะไรอุ้ยวันนี้มีน้ำอีกแล้ววันนี้ได้กระดาษสีอีกแล้วไอ้ตัวหนังสือเล่มนี้มันจะช่วยให้เราได้ทดลองแบบนั้นทุกคาบแทบจะทุกคาบเลยครับ นะครับแล้วก็ไอ้ตัวเนื้อหาของมันเนี่ยมันจะร้อยเรียงกันเป็น step เช่น ต้องเรียน1ก่อนถึงจะเรียน2เรียน2ก่อนถึงจะเรียน3ซึ่งมันจะเชื่อมโยงกันหมดเลยแล้วเรียน2เนี่ยก็จะใช้ความรู้จาก1ด้วย เรียน3เนี่ยก็จะใช้ความรู้จาก2แล้วก็ใช้ความรู้จาก1ด้วยมันจะเป็น step แบบนี้ค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็หนังสือเล่มนี้เขาจะไม่ค่อยให้เน้นทำโจทย์สักเท่าไหร่เขาจะให้เน้นเด็กในการแก้ปัญหาจากของจริงเลยนะครับก็จะฝึกเด็กการคิดวิเคราะห์ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคพอพูดถึงข้อดีแล้วเรามาพูดถึงข้อเสียบ้างดีกว่าข้อเสียที่ผมคิดเองนะครับ เนื่องจากว่ามีการจัดเรียงที่แตกต่างจากหนังสือสสวทเล็กน้อยเนาะ มันจะทำให้ถ้าโรงเรียนไหนนะครับหรือชั้นเรียนไหนที่ใช้2เล่มคู่กันก็คือหนังสือเล่มนี้กับหนังสือสสวทนี่เด็กจะสับสนแน่นอนนะครับเพราะว่าคือมันจะเป็นเรื่องเดียวกันมันก็สอนวิธีด้วยต่างกันแล้วก็มันจะสับสนซึ่งกันและกันด้วยนะครับ หนังสือสสวทมันจะเน้นที่จะเด็กอ่านปุ๊บแล้วก็นั่งทำโจทย์ถูกไหมแต่ตรงนี้มันต้องมานั่งแก้ปัญหาก่อนแล้วค่อยถึงไปฝึกโจทย์ก็ได้นะครับข้อเสียข้อที่2เนี่ยก็คือว่าโจทย์ปัญหามันมีน้อยมากโจทย์ปัญหามันมีน้อยมากสำหรับการที่เด็กที่แบบอยากจะฝึกโจทย์นะครับในหนังสือเล่มนี้นะข้อที่3นะครับเนื่องจากว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศที่เรียนเพื่อสอบเป็นหลักเนาะถ้าเราพูดกันตรงๆนะดังนั้นหลักสูตรที่เป็นหนังสือหลักสูตรญี่ปุ่นหรือที่แปลมาจากภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยสอดคล้องกับการสอบของประเทศไทยสักเท่าไหร่เนาะ ตัดภาพที่หนังสือที่เป็นสสวทเนี่ยโจทย์ก็จะใกล้เคียงหรือคล้ายกันมากกว่านะครับในการสอบต่างๆเนาะเลยก็จะเสียเปรียบตรงนี้นิดนึงนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเด็กมันทำได้คือถ้าเด็กทำตรงนี้ได้ผมว่าเด็กก็ยังสอบได้อยู่ดีเพราะว่าตรงนี้ตัวเนื้อหาผมว่ามันยากกว่าด้วยซ้ำนะครับ สำหรับใครนะครับที่เคยใช้หนังสือเหล่านี้แล้วเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะหรือว่าอยากเห็นข้อดีข้อเสียอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยละกันเผื่อผมพลาดอะไรตรงไหนไปหรือ มีความแบบเห็นแตกต่างว่าหนังสือเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมมองว่ามันดีนะ ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยละกันนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่อยากได้หนังสือเล่มนี้ฉันจะซื้อได้ที่ไหนนะก็ติดต่อที่ศูนย์วิจัยคณิตศาสตร์ศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นเนาะหรือใน Lazada แล้วก็ Shopee ก็น่าจะมีนะครับ ก็ไปสั่งซื้อได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำวิดีโอมากเลยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย